สวัสดีครับกับผมสิบโทอดิศรสุโยธา เป็นกำลังพลของหน่วยกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่ 111 เนื่องในวันที่ 28 กันยายนเป็นวันธงชาติไทย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูประวัติความเป็นมาของธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์กันครับ ประวัติธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์ ธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย แสดงถึงเอกลักษณ์หรือศักดิ์ศรีในความเป็นไทย มีความหมายถึงเอกราช ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชาติ เพื่อดำรงไว้ ในความเป็นปึกแผ่นของประเทศไทยให้ยั่งยืนต่อไปครับ โดยในสมัยอยุธยาใช้ธงสีแดงเป็นธงชาติ ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 1 ให้เพิ่มรูปจักรสีขาวบนธงสีแดง และรัชกาลที่ 2ให้เพิ่มรูปช้างเผือกในรูปจักร ต่อมาในรัชกาลที่ 5 ได้มีตราพระราชบัญญัติธงรัตนโกสินทร์ศก 129 กำหนดให้ธงชาติเป็นรูปช้างเผือกบนผืนธงสีแดง ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงออกแบบให้ธงชาติเป็นพื้นสีแดง มีรูปช้างเผือกยืนบนแท่นหันหน้าเข้าหาเสาธง ต่อมาได้ยกเลิกการใช้ธงชาติช้างเผือกทรงเครื่องยืนบนแท่น และทรงโปรดเกล้าให้ใช้ธงชาติแถบสีสีแดงสลับกับสีขาว 5 แถบ ในปีพ.ศ. 2460 ประเทศไทยได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 กับฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งธงส่วนใหญ่จะมี 3 สี ดังนั้นจึงให้ธงประเทศไทยมีแถบสี 3 สี คือสีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน สีแดงหมายถึงเลือดอันยอมพลีเพื่อดำรงรักษาชาติ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ของศาสนา และสีน้ำเงินคือสถาบันพระมหากษัตริย์ และในสมัยรัชกาลที่ 9 ได้ให้ตราพระราชบัญญัติธงพ.ศ. 2522 ดังนี้ ธงชาติเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 6 ส่วน ยาว 9 ส่วน ด้านกว้างแบ่งเป็น 5 แถบ ตลอดความยาวของผืนธง ตรงกลางเป็นแถบสีน้ำเงิน 2 ส่วน แถบสีแดง 1 ส่วน และแถบสีขาว 1 ส่วนครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเลือด อยากเป็นชาติทะเล พระนามของเทศไทยทวีพิชัยชโย